สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะปรับราคาลงแล้วสำหรับ Kia Carnival สองจุดสอง แอล เอ็กซ์ คันนี้บอดี้ขาวเป็นโฉมปี ยี่สิบสาม นะคะ เลขไมล์น้อยด้วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น จากที่เราเคยขาย หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน วันนี้ไม่ต้องจ่ายราคานี้ค่ะกำเงินมาเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็สามารถเป็นเจ้าของ Kia Carnival คันนี้ได้แล้วค่ะ นี่เลยนะคะไม่ได้โกหกค่ะราคาที่เราขายหน้าร้านเนี่ย หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจริงๆ วันนี้พี่ประหยัดงบไปอีก ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ย พี่รับชมได้เลยว่าพี่จะได้อะไรบ้างสำหรับออปชันเนี่ยภายในเนี่ยใหม่มากค่ะ เพราะว่าเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ได้เป็นเบาะผ้าระบายอากาศได้ดีนะคะ เป็นสีครีมสลับดำแบบนี้เลย เป็นเอกลักษณ์ของ Kia Carnival เลย พวงมาลัยสามก้าน มีตัว multifunction ต่างๆ ระบบ cruise control ทุกอย่างมีให้ค่ะ จอก็เป็นจอแบบ wide screen นะคะ ติดกันแบบนี้เลย ระบบ touch screen นะคะ เกียร์แบบอัตโนมัตินะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า หก speed คันนี้สวย perfect มากๆเลยนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลย ขึ้นลงได้แบบขึ้นลงได้แบบง่าย ๆเลยค่ะ ไม่จนไม่สูงจนเกินไปหรือว่าไม่ต่ำจนเกินไปนะคะสำหรับใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ คันนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะคะ เรียกว่าไปได้ทั้งครอบครัวเลย เบาะแถวกลางเนี่ยเขาก็จะมีให้ สาม ที่นั่ง และด้านหลังก็มีให้อีก สอง ที่นั่ง แล้วก็มีเบาะแถวที่ สาม ที่พับเก็บอยู่ด้านล่างด้วย แล้วสภาพไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ คันนี้สภาพใหม่มากๆ แอร์ด้านหลังปรับแยกได้จากคอนโซลด้านบน และพี่สังเกตดูขาของหนู กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งแบบสบายๆเลยค่ะ ใครที่สนใจ Kia Carnival เนี่ยจัดได้เลยนะคะ เรามีในสต็อก สอง คันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นสีฟ้าเนี่ยที่เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เราก็มีมาให้ค่ะ ล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้ว ดีไซน์มาสวยเก๋มากๆ และด้านหลังของเขาก็มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรก ไฟท้ายเนี่ยดีไซน์มาสวยมาก ยาวจากฝั่งซ้ายถึงขวาสุดเลยค่ะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กล้องหลังมีมาให้ เซ็นเซอร์มีมาให้หน้าหลังเลยนะคะสำหรับด้านหลังกว้างเลย มีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะมากสำหรับตัว Kia Carnival นะคะ สติกเกอร์จากศูนย์เรายังไม่ได้แกะเลย เพราะว่าใหม่มากๆค่ะ ขับใช้งานแบบน้อยมากๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเอง และเบาะแถวที่สี่นะคะ ก็คือซ่อนอยู่ด้านล่างนี้เลย ถ้าลูกค้าต้องการใช้งานก็แค่ดึงออกมาแค่นั้นเองค่ะ หรือว่าไม่ต้องการใช้งานเท่านี้ก็นั่งเพียงพอแล้วก็สามารถพับเก็บแล้วก็ใส่สัมภาระตรงนี้ได้เลย ใครสนใจติดต่อมาเลยนะคะ ราคาถูกขนาดนี้ต้องรีบซื้อรีบ book เลยค่ะ แล้วคันนี้เนี่ยเขาก็เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดน้ำมันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสอง แรงม้าเลย ยังมาพร้อมกับตัว warranty ซ่อมศูนย์ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ใช้งานยาวๆถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยค่ะ สนใจโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝาก Kia Carnival คันนี้ไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์